ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิล
รายการคิดอย่างผู้ศรัทธา
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีน วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน ซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนา อินนะกะอันตัลอาลีมุลฮะกีม วะตุบอะลัยนาอินนะกะอันตัตตะวาบุรเราะฮีมอัมมาบะอ์ดุ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ ถ้าเรารู้จัก ใครสักคนหนึ่งที่เขาเป็นที่ยอมรับในสังคม หรือมีชื่อเสียงในสังคม หรือ เป็นผู้ปกครอง เป็นพระเจ้าแผ่นดิน หรือประธานาธิบดี สมมุตินะถ้าเรารู้จักคนเหล่านั้น แล้ว มีคนมาส่งข่าวคนคนนั้นเป็นคนที่พูดจริง มาส่งข่าวให้เรารู้ว่านี่ ประธานาธิบดีท่านเนี่ยเขานึกถึงท่านตลอดเวลาเลยนะ เพราะว่าคนใกล้ชิด ประธานาธิบดีเนี่ยมาบอกกับเราหรือ นายกรัฐมนตรี คนใกล้ชิดนายกรัฐมนตรีเนี่ยมาบอกกับเราโอ้โห คุณไปทำอะไร นายกกล่าวถึงคุณตลอดเลย ถามว่า ในสภาพเช่นนี้ เราดีใจไหม ฮะ ผมว่าเราดีใจอย่างมากเลยนะ เราดีใจอย่างมาก ผมเองเนี่ย ตอนที่เป็นนักเรียนอยู่นะฮะ ก็เดินทางไปเที่ยวทางจังหวัดภาคใต้ก็ ไปรู้จักกับบรรดาครูบาอาจารย์ที่เป็นที่ยอมรับในสังคม แล้วเราก็ไปตั้งใจฟังเขาแล้วก็ถามปัญหาอะไรต่างๆเขาแล้วก็พูดคุยกับเขา ซึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนให้เราเนี่ยใช้ กริยามารยาทที่ดีต่อบรรดาผู้รู้ เราก็ไปตักน้ำให้เขาแล้วก็นั่งพูดคุยกับเขาหลายท่านนะครับก่อนที่ผมจะไปเรียนต่างประเทศ พอไปเรียนต่างประเทศกลับมาแล้วเนี่ยนะครับก็คนที่สอนในมหาวิทยาลัยเดียวกันกับอาจารย์ท่านนั้นๆเนี่ย มาบอกกับผมว่าเอ้ยเขาเขาพูดถึงท่านเลยนะ ตอนที่ว่าไปฟังบรรยงบรรยายอะไรอะไร ผมรู้สึกดีใจ ที่อาจารย์เหล่านั้นเนี่ยพูดถึงผม ทั้งๆที่เจอกันก็ไม่กี่ครั้งเอง แต่เขาพูดถึงผมโอ้โหคนระดับนั้นพูดถึงเราเนี่ยนะแม่ไม่ธรรมดานะ ดีใจอย่างมากภูมิใจอย่างมาก เรื่องนี้ที่เกริ่นให้ฟังก็จะนำพี่น้องเข้ามาสู่ จิตสำนึกอย่างหนึ่งที่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดถึง อัลลอฮ์พูดถึงเราต่อหน้ามวลมาลาอิกะฮ์ อัลลอฮ์นึกถึงเรา อัลลอฮ์คิดถึงเรา อัลลอฮ์พูดถึงเราต่อหน้ามวลมาลาอิกะฮ์ว่าคนคนนี้เนี่ยฉันรักเขาคนคนนี้เนี่ยฉันนึกถึงเขาอย่างมาก อัลลอฮ์พี่น้อง พระเจ้านึกถึงเราเนี่ย เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากนะ แค่ นายกนึกถึงเราแค่ครูบาอาจารย์บางคนที่เป็นที่ยอมรับในสังคมนึกถึงเราเนี่ยอัลลอฮ์เราดีใจขนาดไหน แต่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาบอกกับผู้ศรัทธาทั้งหลายว่าบุคคลต่อไปนี้เนี่ย บุคคลที่ปฏิบัติตนอย่างนี้เนี่ยอัลลอฮ์นึกถึงเขาตลอดเวลา ใครมาบอกกับท่านนบี ท่านนบีเป็นใครล่ะครับซอดิกุลมัสดูก เป็นผู้ที่พูดแต่ความจริง ถูก ถูกอะไรนะถูกทำให้พูดแต่ในเรื่องที่เป็นความจริงไม่มีความเท็จที่มาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีมาบอกคนเหล่านี้อัลลอฮ์พูดถึงอยู่ตลอดเวลาอัลลอฮ์นึกถึงอยู่ตลอดเวลา ถ้าคิดดูให้ดีนะพี่น้องรายการคิดอย่างผู้ศรัทธาต้องคิดด้วยให้ดีนะแค่ครูบาอาจารย์ที่เป็นมีชื่อเสียงในสังคมนึกถึงเราเนี่ยเรายังดีใจขนาดนั้น อิหมัมนึกถึงเราเราก็ดีใจแล้วคนที่เราอะไรล่ะเห็นว่าเขาเป็นบุคคลที่เป็นผู้นำในสังคมเนี่ยเขาเป็นคนดีด้วยแล้วเขาก็พูดถึงเราอยู่ตลอดเวลาเนี่ยแค่มนุษย์นึกถึงมนุษย์แล้วข่าวตรงนั้นมาถึงเราเนี่ยเราดีใจบอกไม่ถูก แต่นี่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานึกถึงบุคคลชนิดนี้เนี่ยตามที่จะอ่านหะดีษให้ฟังนึกถึงเขาอยู่ตลอดเวลา ดีใจไหมพี่น้องถ้าอัลลอฮ์นึกถึงเราตลอดเวลา ถ้าพี่น้องดีใจมาฟังหะดีษบทนี้นะครับเป็นหะดีษที่รายงานจากท่านอบูฮุรอยเราะห์บันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรี ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอัลลอฮ์ได้ตรัสว่า อานาอินดะซอนนิอับดีบี ฉันนั้นจะอยู่ อยู่กับความคิดของบ่าวของฉัน ครั้งก่อนนู้นเราคุยไปแล้วนะหะดีษบางบทบอกว่าถ้าเขาคิดดีกับฉัน อัลลอฮ์บอกนะถ้าบ่าวของฉันคิดดีกับฉันเขาก็จะได้ความดีไปตามที่เขาคิด ถ้าบ่าวของฉันคิดไม่ดีกับฉันเขาก็จะได้ไปตามที่เขาได้คิด แต่หะดีษบทนี้ในอีกสำนวนหนึ่งที่บอกว่า ฉันเนี่ยจะอยู่กับความคิดของบ่าวของฉัน วะอานะมะอาฮูฉันจะอยู่กับเขา อิดาซะกรณี ฉันจะอยู่เคียงข้างเขาอยู่ตลอดเวลาไม่ขาดหายไปเลยแม้แต่วินาทีเดียวเมื่อบ่าวคนนี้ลำลึกถึงฉัน บ่าวคนใดก็ตามแต่พี่น้องรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาจะได้รับการปกป้องคุ้มครอง พ้นจากชัยฏอน เพราะ เพราะพี่น้องรู้ไหมชีวิตของผู้ศรัทธาเนี่ย เป็นอย่างนี้ ถ้าอยากจะพ้นชัยฏอนนะซิกรุลลอฮ์ เพราะหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนเรานะครับว่า ลายันจู ลายันจูอัลอับดุมินัชชัยฏอนอิลลาบิซิกริลลาห์เอากะมากอละศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บ่าวของอัลลอฮ์นั้นไม่สามารถที่จะพ้นไปจากความชั่วร้ายของชัยฏอนพ้นไปจากการกระซิบกระซาบการหลอกล่อของชัยฏอนได้นอกจากด้วยการรำลึกถึงอัลลอฮ์ เพราะนั้นเมื่อนึกถึงอัลลอฮ์อัลลอฮ์บอกว่าอานามาอะฮูอิดาซะกรณีฉันจะอยู่กับเขาอยู่เคียงข้างเขาอยู่กับเขาตลอดเวลาตราบที่เขาได้รำลึกถึงฉันชัยฏอนเข้าไม่ได้ครับพี่น้อง หัวใจที่รำลึกถึงอัลลอฮ์นี่ชัยฏอนเข้าไม่ได้ อะดูต่อ ฟะอินซะกรณีฟีนัฟซีฮิซะกัรตุฮูฟีนัฟซี ถ้าหากว่าเขาเนี่ยกล่าวรำลึกถึงฉันในหัวใจของเขา บ่าวของอัลลอฮ์ รำลึกถึงอัลลอฮ์ในหัวใจของเขา ซะกัรตุฮูฟีนัฟซี อัลลอฮ์บอกฉันก็จะรำลึกถึงเขาในหัวใจของฉัน ฉันจะรำลึกถึงเขาในหัวใจของฉัน อัลลอฮุอักบัรพี่น้อง อัลลอฮ์นึกถึงเรา ให้นึกอย่างนี้อัลลอฮ์นึกถึงเราไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ หนทางนั้นก็คือหัวใจของเราเนี่ยด้วยความบริสุทธิ์แล้วนะนึกถึงอัลลอฮ์พอนึกถึงอัลลอฮ์แล้วสิ่งหนึ่งที่ท่านนบีบอกว่าได้แน่นอนก็คือ ชัยฏอนไม่สามารถเข้ามาที่หัวใจของเรามากระซิบกระซาบมาหลอกล่อที่หัวใจของเราได้อีก ตราบใดที่หัวใจของเรา ซุบฮานัลลอฮ์นึกถึงจริงๆนะไม่ใช่กล่าวจากปากเฉยๆนะ ถ้ากล่าวจากปากเฉยๆหัวใจไม่ได้นึกไม่ได้คอยตามนึกถึงอัลลอฮ์อย่างแท้จริงอันนี้ชัยฏอนเข้าได้เพราะว่านึกถึงอัลลอฮ์อยู่ที่ลิ้นอยู่ที่หัวอยู่ที่ปากเฉยๆหัวใจไม่มีการรำลึกถึงอัลลอฮ์ชัยฏอนมันเข้าทางหัวใจนะไม่ได้เข้าที่ปากหรอก นึกถึงอัลลอฮ์อย่างแท้จริงอัลลอฮ์บอกว่าถ้าเขานึกถึงฉันในหัวใจของเขาฉันก็จะรำลึกถึงเขาในหัวใจของฉัน วะอินซะกรนีฟีมะละอิน ซะกัรตุฮูฟีมะละอินค็อยรันค็อยรินมินฮุนมินฮุม ถ้าหากว่าบ่าวของฉันคนนี้เนี่ยนะ รำลึกถึงฉันกล่าวถึงฉัน ต่อหน้าสาธารณชน ฉันก็จะกล่าวถึงเขาต่อหน้ามวลมาลาอิกะห์ที่มากมายกว่าเขาหลายเท่า ฟีมะลาอินคอยรินมินฮุม ในต่อหน้าสาธารณชนก็หมายถึงต่อหน้ามวลมาลาอิกะห์ที่มากมายกว่าพวกเขา อัลลอฮ์กล่าวต่อหน้ามาลาอิกะห์เลย เช่นคนคนหนึ่ง นะครับคณาจารย์คนหนึ่ง ได้ขึ้นไปพูด อาจารย์คนหนึ่งขึ้นไปพูด พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์รักเรานะอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ที่สุดนะอัลลอฮ์พร้อมที่จะอภัยโทษให้แก่พวกเรานะกล่าวต่อหน้าสาธารณชนกล่าวถึงอัลลอฮ์ต่อหน้าสาธารณชนอัลลอฮ์บอกว่าฉันก็จะกล่าวถึงคนคนเนี้ย ต่อหน้าสาธารณมาลาอิกะห์ที่ยิ่งใหญ่ที่มีจำนวนมากกว่าเขาหลายเท่า อัลลอฮ์กล่าวถึงคนคนนั้น เพราะฉะนั้นพี่น้อง เกี่ยวกับเรื่องราวของอัลลอฮ์เกี่ยวกับการรำลึกถึงอัลลอฮ์เกี่ยวกับหัวใจที่เราผูกมัดติดอยู่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นต้องพยายามอย่างยิ่งที่จะต้องทำให้มันเกิดขึ้นในหัวใจของเราให้ได้ จึงมีอย่างนี้ไงเวลาทำงานกันแล้วเนี่ยเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่ White Channel เวลาละหมาดเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องรู้ไหม บางเวลาบางวักตูเนี่ยเขาจะมีเวรนะสิฮะ เอาพนักงานด้วยกันเนี่ยเอามาหะดีษหนึ่งเอามาคำสอนหนึ่งเอามาอายะหนึ่งแล้วก็มาพูด สามนาทีห้านาทีเพื่อที่จะเตือนจิตสำนึกของคนที่ทำงานร่วมกันเนี่ยให้ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนคนนี้เข้ามากล่าว อัลลอฮ์ตัดเอาไว้อย่างนี้นะอิสลามสอนเราอย่างนี้นะอัลลอฮ์รักเรานะอัลลอฮ์ไม่ทอดทิ้งเรานะตราบใดที่เรารำลึกถึงพระองค์ตราบใดที่เรามั่นคงอยู่ในศาสนาของพระองค์ เตือนเพื่อให้เกิดความคิดทบทวนแม้ว่าจะเตือนซ้ำก็เตือนใหม่ได้ทุกการเตือนมีประโยชน์หมดเลย เอาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากล่าวถึงต่อหน้าสาธารณชนอัลลอฮ์บอกว่าฉันก็จะกล่าวถึงคนคนเนี้ยต่อหน้าสาธารณะมาลาอิกะห์ทั้งหมดที่มีจำนวนมากกว่าเขาหลายเท่า วะอินตะกรรบะอิลัยยะบิชิบรินตะกรรับตุอิลัยฮิซิเราะถ้าหากว่าบ่าวคนนี้เนี่ยก้าว แสวงความใกล้ชิดกับฉันคืบหนึ่ง ฉันก็จะให้ความใกล้ชิดกับเขาเนี่ยมากกว่าอีกก็คือศอกหนึ่ง รีบเข้ามาหาคนคนนี้ วะอินตะกรบะอิลัยยะซิรออันตะกรบตุอิลัยฮิบาอัน ถ้าหากว่าคนคนนี้ เข้ามาแสวงความใกล้ชิดกับฉันหนึ่งศอกฉันก็จะ ให้ความใกล้ชิดกับเขามากกว่าเขาหนึ่งวา ถึงว่าเป็นคำเปรียบเปยที่เห็นว่าถ้าเกิดว่าเขาใกล้ชิดกับฉันฉันจะให้ความใกล้ชิดกับเขามากยิ่งกว่าเขานั้นแสวงความใกล้ชิดกับฉันถ้าเราอยากจะให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานึกถึงเรา เราต้องพูดถึงพระองค์อยู่บ่อยๆพูดในใจของเราเนี่ยซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรพูดอยู่บ่อยๆและพยายามเนี่ยไปที่ไหนก็ตามแต่ เวลาได้ยินเขาพูดในลักษณะที่ถ้าเกิดว่าเป็นเพื่อนสนิทกันนะพอที่จะพูดกันได้เพื่อนสนิทของเราพูดพาดพิงไปหาคนอื่นเราบอกอย่าเลย อัลลอฮ์ห้ามนะ เราอย่าได้อยู่ในความโกรธของอัลลอฮ์เลยพอเถอะพอเถอะเพื่อน ฉันรักเองนะ นะผมเนี่ยรักรักคุณนะเพื่อหนทางของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ห้ามเอาไว้นะ พูดต่อหน้าสาธารณชนนะพี่น้องอัลลอฮ์พูดถึงเราเหมือนกันต่อหน้ามวลมาลาอิกะฮ์ แล้วมันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนแหละในเมื่ออัลลอฮ์พูดถึงเราอยู่ตลอดเวลาการวิงวอนขอของเราเนี่ยก็จะถูกนำเสนอต่อพระองค์อยู่ตลอดเวลาในเมื่อในเมื่อพระองค์นึกถึงเราตลอดเวลาพูดถึงเราตลอดเวลาแน่นอนอย่างยิ่ง ความโปรดปราน ความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะมาถึงตัวของเราด้วยความสะดวกง่ายดายไปด้วย ซุบฮานัลลอฮิวะบิฮัมดิฮิซุบฮานัลลอฮิลอาซีมสองประโยคเนี่ยนะผมว่าช้าๆให้ฟังอีกเที่ยวหนึ่งซุบฮานัลลอฮิวะบิฮัมดิฮิซุบฮานัลลอฮิลอาซีมสองประโยคเนี่ยนบีบอกว่ามันหนักบนตาชั่งแห่งความดีมากเหลือเกินมันเบาบนลิ้น สองประโยคเนี่ยกวาดบ้านกว่าจะหมดหลังนี่นะเช็ดบ้านกว่าจะเสร็จล้างถ้วยล้างชามกว่าจะเสร็จซักเสื้อผ้ากว่าจะเสร็จ ได้หลายร้อยครั้งเลยพี่น้อง แล้วมันเป็นความดีที่หนักบนตาชั่งแล้วอัลลอฮ์ก็จะนึกถึงตัวเราอยู่ตลอดเวลา อัลลอฮ์นึกถึงเราตลอดเวลาในในในจิตสำนึกของพระองค์ ดังนั้นถ้าอยากจะอยู่ในความรัก อยากจะปลอดภัยจากชัยฏอนอยากจะได้ผลบุญเยอะๆพี่น้อง อย่าให้ลิ้นของเราเนี่ยตระหนี่ทีเหนียวอย่าให้หัวใจของเรานั้นตระหนี่ทีเหนียวจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
รายการคิดอย่างผู้ศรัทธา